ผู้ชมครับวันนี้ตอนบ่ายนะครับตำรวจที่ศรีสะเกษเขาสืบทราบมานะครับว่ามีวัยรุ่นมั่วสุมเสพยาบ้ากันในโรงแรมแห่งหนึ่งนะฮะเป็นโรงแรมกลางเมืองจังหวัดศรีสะเกษเลยนะครับก็ทำการไปซุ่มดูนะครับแล้วก็ลองเป็นสายติดต่อเข้าไปซื้อยาบ้าที่ห้อง
ครับ ครับ
213 โรงแรมแห่งนี้นะครับ
ครับ
พอมีคนเปิดประตูมาเป็นวัยรุ่นครับวัยรุ่นเปิดประตูมาปุ๊บตำรวจก็เลยแสดงตัวพร้อมกับบุกเข้าไปตรวจค้นภายในห้อง 213 นี้นะครับจากการตรวจค้นก็เจอวัยรุ่นทั้งหมด 5 คนด้วยกันนะครับแล้วก็มียาบ้าด้วยนะครับมียาบ้าอยู่ในห้องเนี่ย42 เม็ด นะครับแล้ววัยรุ่นทั้ง 5 คนนั้นก็มีนายจรณชัยกันทิยะอายุ 19 ปีคนนี้เป็นนักกีฬาแฮนด์บอลชุดเยาวชนทีมชาติไทย แฮนด์บอลนะฮะ
อืม
เตรียมไว้สู้ศึกแฮนด์บอลชิงชนะเลิศแห่งเอเชียนะครับ แล้วก็มีนายพัฒยศเกียรติเจริญสิริ 19 ปีเหมือนกันคนนี้เป็นนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นนะครับ
ครับ
แล้วก็มีนาย A นาย B นาย C อีก 3 คนทั้ง 3 คนนั้นก็อายุ 18 ปี
ครับ
ชื่อก็สมมุตินะ A B C นะครับทั้ง 3 คน A นี่ก็เป็นนักกีฬาตะกร้อตัวแทนจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทั้ง 3 คนเป็นนักกีฬาตะกร้อ
ครับ
นะครับก็เจอยาบ้า 42 เม็ดและเจอปืนลูกซองสั้นนะฮะ ซึ่งนาย A อายุ 18 ปียอมรับว่าเป็นเจ้าของปืนนี้นะครับแล้วก็ นายจรณชัยตำรวจก็พาไปที่รถไปค้นรถเก๋งนายจรณชัยเจอยาบ้าอีก 188 เม็ดรวมแล้วนะฮะทั้งที่รถกับที่ห้อง 230 เม็ดทั้ง 5 คนก็รับสารภาพเสพยาบ้าจริง
ครับ
ซื้อยาบ้ามาจากนายก้าวไม่รู้มันชื่ออะไรล่ะแต่มันชื่อนายก้าวนะฮะซื้อมา 3 เม็ด600 บาทแล้วก็มาเปิดห้องมั่วสุมเสพยาบ้ากันนะฮะโดยไปเที่ยวสถานบันเทิงในตัวเมืองศรีสะเกษแล้วก็เที่ยวเสร็จก็มาเปิดห้องที่โรงแรมนี้นะครับแล้วนายก้าวก็เอายาบ้ามาขายให้นะครับก็เม็ดละ200 3 เม็ดก็600นะครับแต่ละคนก็เพิ่งเสพยากันมาไม่กี่ครั้งเองไม่ได้เสพกันเป็นประจำ
อืม
ส่วนยาบ้าที่เจอเป็นร้อยๆเนี่ยนะฮะ ในก้าวเนี่ยมันคงเอามาซ่อน นะฮะมันคงเอามาแอบเอามาซ่อนไว้ในห้องด้วยในรถด้วย
เออ
นะฮะ แล้วก็เอาเงินมาจากไหนเนี่ยพวกเราเนี่ย ก็เอามาจากเบี้ยเลี้ยงการซ้อมเป็นนักกีฬา
โอ้โห
แล้วก็เงินที่พ่อแม่ส่งมาให้ตอนที่เก็บตัวเป็นนักกีฬาด้วยนะฮะ
อืม อืม
อืม
นี่ขนาดเป็นเยาวชนทีมชาตินะเนี่ย
เยาวชนทีมชาตินะ
โอ้โห
นายจรณชัยเนี่ยนะฮะ
ครับ
นี่ครับก็ตั้งข้อหาไปนะครับมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งร่วมกันเสพแล้วก็ครอบครองเพื่อจำหน่ายด้วยนะฮะ
อืม
ครับ
หนักนะฮะ
ไม่น่าเลยนะ
โอ้
นี่มีความสามารถเป็นถึงนักกีฬาทีมชาตินะโอ้
ใช่ฮะ
อืม
โห มีอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่จะแพ้อะไรก็แล้วแต่
ครับ
แพ้อาหารแพ้เครื่องดื่มแพ้อะไรก็แล้วแต่นะฮะ
อืม
อย่าได้เผลอไปกินในสิ่งที่ตัวเองแพ้นะฮะ
อืม
อย่างวันนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่า ตำรวจที่นครปฐมนะฮะ ได้รับแจ้งว่ามีคนแพ้อาหารทะเลแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ ก็ไปตรวจสอบตอนนั้นเนี่ยคนที่แพ้อาหารทะเลถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ ก็คือคุณวิเชียร อัชประเสริฐนะฮะเป็นผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตจังหวัดนครปฐมหรือว่าเป็นผอ.ปปช.นครปฐมนะฮะ
เออ
เสียชีวิตเลยนะฮะ ก็สอบสวนแล้วก็ทราบว่าตัวของคุณวิเชียรเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้แพ้อาหารทะเลนะแพ้หนักเลยนะครับกินอาหารทะเลไม่ได้เลย
อืม
แต่ปรากฏว่าก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยนะฮะคุณวิเชียร ไป ร่วม ในงานหนึ่งนะฮะเป็นงานการลงนามความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดนครปฐมหลักสูตรธรรมาภิบาล
อืม อืม
แล้วก็ปรากฏว่าหลังเสร็จพิธีแล้วเขาก็มีการจัดเลี้ยงอาหารกันก็รับประทานอาหารร่วมกันนะฮะ
ครับ ครับ
หนึ่งในอาหารหลายๆชนิดก็มีน้ำพริกลงเรือ ซึ่งมีส่วนผสมของกุ้งอยู่ด้วย
อ๋อ
ก็ไม่รู้ว่าคุณวิเชียรทราบหรือเปล่าหรืออาจจะทราบแต่อาจจะ กินด้วยเล็กน้อยนะเกรงใจเจ้าภาพนะฮะ
เออ
อืม
ก็รับประทานเข้าไป เสร็จแล้วนะครับพอกลับมาที่ทำงานนั่งทำงานอยู่ชั้น3นะฮะ คุณวิเชียรก็เดินเข้าห้องน้ำเข้าไปนานผิดปกติตอนออกมาอีกทีก็ถือคล้ายๆยาเป่าคอ แต่ว่าหน้าตาเนี่ยซีดเซียวนะฮะแล้วก็บอกกับเพื่อนร่วมงานว่าทนไม่ไหวแล้วเสร็จแล้วก็ล้มลงเลย
เออ โอ้ย
นะเพื่อนๆก็พาส่งโรงพยาบาลแต่ว่า เสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาล นะฮะ
อืม
โอ้โห
เข้าใจว่าคุณหมอบอกว่าเข้าใจว่าเป็นคนที่แพ้อาหารทะเลมาก
เออ
คือถ้าแพ้ธรรมดาเนี่ยบางคนอาจจะแบบผิวหนังเป็นผื่นขึ้นมา
ผื่นขึ้นเออ
ใช่ไหมแต่นี่แบบแพ้มาก
โอ้โห
เสียชีวิตเลยนะฮะ
อืมซึ่งกินกับน้ำพริกลงเรือน้ำพริกลงเรือไม่น่าจะมีปัญหา แต่น่าจะแพ้อาหารทะเล
คือน้ำพริกลงเรือมีส่วนผสมของกุ้ง
อ๋ออ๋อเออใช่ใช่
เออ กินเข้าไปเล็กน้อยนะ
อืม
ไม่ได้กินเยอะนะ
แต่ถ้าคน
อืม
โอ้โห
ที่เขาแพ้มากๆนะ
เออ
นิดนึงก็แบบไม่ได้
อ๋อ
คุณกนกแพ้อะไรหรือเปล่า
ผอด้วย ไม่แพ้เลยชนะทุกอย่างเลย
หมายถึงอาหารอะไรพวกเนี้ย
ชนะทุกอย่าง
ฮะ
อาหารอะไรไม่แพ้เลยเหรอ
ผมแพ้กลิ่นคาว
เหรอ
กลิ่นคาวผมกินอาหารทะเลได้นะแต่ต้องไปทำมาแบบสมมุติว่าเอาปลาคาวๆเนี่ยกินไม่ได้แต่ถ้าเกิดไปทำเป็นทอดมันปลาเนี่ยกินได้หรือว่าทำเป็นปลานึ่งแล้วก็จิ้มพริกเนี่ยได้
ทุกอย่าง อืม เออ
นะปลากระพงนึ่งมะนาว มีความเปรี้ยวของมะนาวเนี่ยได้แต่เกิดคาวๆมาเลยเนี่ย
เออ แบบปูนึ่งอะไรเงี้ย
โอ้ไม่เอาเลย
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้โอ้ย
ไม่ได้เลยเหรอ
แพ้
โอ้โห
ไม่ชอบ
วิ่งหนีเลยอ่ะ
วิ่งหนีเลย
อืม
นี่ไม่ชอบนานยัง
เอ๊ะมันจะมาจี้อะไร
ก็ประมาณสัก2 ปี
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
เดี๋ยวพักดีกว่า
ไปดีกว่า
ครับสักครู่นะฮะ
ผู้โชคดีผลิตภัณฑ์คาชายแชมพูล้างรถประจำสัปดาห์